ณที่หน้าผาสูงชันแห่งนี้ ปาหนันหมดหนทางที่จะหนีแล้วครับ ดูสิว่า เขาจะตัดสินใจเรื่องใด จากการแสดงของน้องแป้งวนารี
เมื่อสิ้นทาง ชะตา ขาด สุดแสนอนาถ ปานัน จบเรื่องวุ่นวายที่ใจ วัน สิ้นแล้วล้นแพ้พ่าย เจออุปสรรค ความรักอักเสบ อยู่ไป ก็ เจ็บ หัวใจ แม่จ๋า มานันลาก่อน
ปาหนันเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนปาหนัน
ที่เจ้าบุญนำนั้น
นี่เลย
มาขัดขวางความคิดของปาหนันเข้าไว้
ทำไมช่วยชีวิต
จะทำอะไรของเจ้าปาหนัน จงฟังเถิดหนอ เจ้าปาหนันใช่พี่บีบครั้นเจ้าจงคิด รอบอกเจ้ากลอยค่อยๆสะกิด ให้น้องจงคิดควรใคร
เสมือนสายฟ้า มาผ่าผ่า ใจน้องกำลังเป็นแผล น้องนี้มันแย่ แย่แย่ สุดที่ จะแก้ มองไม่
การที่มามัวคิดฆ่าตัวตาย
ช่วยฉันไว้ทำไม
น้องจะตกอุบายบุกบาป จะตกนรก สวรรค์ไม่รับสุดที่จะดับทุกข์ได้ น้องจงวิงวอนขอพรสวรรค์ ชีวิตพ้นวันวุ่นวาย ปาหนัน ใจเย็นก่อนนะน้องนะ พี่ไม่รู้ ว่าปาหนันน่ะมีเรื่องเครียดอะไรของปาหนันแต่ชีวิตของคนเราเรามีค่า หนูใช้ชีวิตเถอะ สิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันเป็นความทุกข์ขอให้ปลดแล้วก็ทิ้งมันไปเชื่อพี่เถอะ
ฉันขอบใจพี่มากนะ ที่มาช่วยฉันไว้ พี่ช่วยพาฉันไปไหนก็ได้ ไปที่ไหนก็ได้ไกลๆจากตรงนี้ได้ไหมพี่
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่จะพาไปเที่ยว ไปดูลิเกแล้วกันเคยดูลิเกไหม
คณะอะไร
สองเทพบุตรสุดที่รักเขาบอกว่าไอ้นีโน่พระเอกสุดที่รักมันน่ารักมาก
เอางั้นกลับเลยไหม
ไปไปกันก่อน
ไป
แล้ว ห้ามคิดแบบนี้อีกห้ามฆ่าตัวตายจำพี่ไว้นะ
เป็นบุญของปาหนันโชคดีที่มาเจอบุญนำ ยกเลิกความคิดนี้เสีย
พี่ดาคิดเหมือนกันน่าจะสนุกเนาะ
ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวพี่จะอยู่เป็นเพื่อน
พี่บุญนำ
เอาไปแล้วครับ
เอ๊ะ
อ้าววาสนา
วาสนาเข้าใจผิดแล้ว
พี่จะทำกับแฟนพี่
ป้าหนัน นี่มาเดินควงแขนแฟนพี่ได้ยังไงเนี่ยฮะ
เดี๋ยวก่อน ใจเย็นสิพี่
ทำไม
ยังไง
ฉันอยากจะลองใจน้องสาวฉันสักหน่อยว่ารักเธอจริงหรือเปล่า
อยากจะลองใจ
ตายแล้ว
ใช่
ลองใจอะไร
ก็เออออตามฉันไปแล้วกันนะโอเค
เผลอแป๊บเดียว
อ้าว
ป้าหนัน
น้องสาว
มันยังไงเนี่ยฮะ นี่ มาควงพี่บุญนำได้ยังไง
อุ้ยตายแล้ว
ไปไหนกันมานะคะไปตามที่บ้านก็ไม่ไม่เจอ
นี่นี่นี่อย่ามาชี้หน้าอย่างนี้นะ จะมาชี้หน้าบุญนำของฉันได้ไงที่ฉันควงกันมาเนี่ย
ปกป้องอะไร
ไม่ใช่อะไรเลย
ทำไม
เขาเป็นผัวฉันฉันควงเขาไม่ได้นี่
ตายแล้ว
ไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อถามเขาสิใช่ไหมมันจะใช่ไหมล่ะเขาบอกว่าใช่
โอ้ นี่แหละนะพระเอกลิเก ไหนบอกสองงานแรกโอ้ยน้องอ้อมพี่จะดูแลหนูเองไม่ทำให้หนูเสียใจ
เดี๋ยวรู้เรื่อง
นี่
โอ้ย
เห็นแก่ตัว รักพี่จะได้ร้องหรือไงฮะอย่างเงี้ยเจอกันหน่อย
มันนี่นี่
โอ้ยพูดอย่างนั้นได้ยังไงปาหนัน
เอาละครับวาสนาทนไม่ไหวแล้ว
วาสนาเป็นพี่
หัวใจแทบแหลกแตกหลุด เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อน ยังไง มานี่เลย ก็สวัสดีฮะแหม เห็นน้ำเหนียวแบบนี้เจ้าชู้ใช่เลยเลยนะพี่เนโน่
มันไม่ใช่อย่างที่
หลังแหวนสักทีได้ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นจริงๆโอ้
แหมแหม
ย
มานี่มานี่มาอยู่ตรงนี้ดีกว่า
เลือกกันเลยนะ
เลือกอะไรว่าจะเอา
หัวใจแทบแตกแหลกหลุด มาเจอ พี่สุดที่รัก
โอ้โหดูสิเสียงถอนก่อน
เล่นเสียงไปเรียกก็ร้องได้เหมือนกัน
เอาความหล่อ มาบริจาค ไม่พอ ไม่พัก เลยพี่ อยากเข้าไปทุบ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  อยากเข้าไปทุบ พอซุบตา มาหลอกนักหา มันนี่
จ๋าฟังนีโน่ก่อนนะ
เห็นว่างานนี้จะเคลียร์กันยากโอ้โหเป็นไงครับเป็นครับ
งอนแล้ว นี่พี่บุญนำทำไมพี่เป็นคนแบบนี้นะคะ
ก่อน
เป็นคนเจ้าชู้ เจ้าเล่ห์ ไหนบอกจะรักแต่วาสนาแต่เพียงผู้เดียวไง แหมนี่ก็บอกไม่ปล่อยเลยนะ
ขอบ้างไม่ได้เลยไงล่ะแหม
อ่ะ น้องครับน้องครับน้องครับแป๊บนึง
อย่าอย่า จ้า
หนูมารอรถพระป่าเลยลูก ไอสัตว์นั่งดูลิเกผมมารอรถพระป่า
หนูชอบดูลิเกอะ
ไม่ต้องเลย พี่ไม่ต้องเลือก ฉันเปิดทางให้ก็ได้
ใจเย็นสิ
ในเมื่อพี่ทั้งสองรักกัน วาสนาก็ยอมเสียสละ อยู่กันตามสบายเลย จะอยู่กันรักกันยังไงก็เชิญเลย และคืนนี้นะพี่โน่ ไม่ต้องไลน์มาง้อเลยไอ้คนเจ้าชู้
ไม่เหรอ
นี่นะเจ้าชู้เหมือนลุงแดงเลยอย่าให้แม่แดงตี
สะเทือนสะดุ้งยันแสงสด
ไปนู่นแล้วดูสินะ
ก็ไปแล้วสิก็ดูพูดนี่ทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
ขำ
ขำจังเลย
ขำใช่ไหมเห็นพี่โดนเห็นพี่เป็นแบบนี้แล้วขำ
ไป เจ็บไหมนะเจ็บไหม
ก็เจ็บสิ โอ้ยล้อเลียนล้อเลียนล้อ คุณวาสนาคุณวาสนาเราพี่ก่อน
ขำอะไร ขำอะไร โดนตบมันสะใจหรือไงฉันโดนตบเนี่ยฮะ มันสะใจนะ ชอบอยากโดนบ้างได้
หลุย
อะไรอ่ะ
หลุยขำสิ
ฮะ
ขำสิ
มึงหน้าขำตรงไหน
ไอ้ เล่นลิเกเป็นไหมเนี่ยโค
อะไรอ่ะ
ก็เนี่ยเมื่อกี้วาสนาตบบุญนำ
เออ กูเห็น
ปาหนาหัวเราะ
เออกูเห็นแล้ว
หัวเราะ
เออ
โดนตบ
เออ
แล้วฉันหัวเราะฉันก็โดนตบ
เออแล้ว
แล้วครูก็ต้องหัวเราะสิฉันจะได้ตบครู
หัวเราะทำไม
อ้าวไอ้ที่ผาย
ยังไงอ่ะ
ก็ต้องหัวเราะสิ
มัน
แล้วมันจะไปยังไงล่ะเรื่องมันจะไปยังไงล่ะ
เอ้าไปยังไงมึงอยากเข้าไปยังไงมึงก็ออกไปยังไงมึงก็เข้าไปอย่างนั้นน่ะ
ก็เขาบอกว่าให้หัวเราะตบตบตบถ้ามึงไม่หัวเราะแล้วมึงจะตบใครอ่ะ
ก็กูไม่เข้าใจกูไม่เคยเล่น
มึงก็หัวเราะสิ
หัวเราะแล้วมันยังไงอ่ะ
หัวเราะกูจะได้ตบไง โอ้ยเหี้ยแหมหัวเราะหัวเราะหัวเราะประชดเหรอ
เอ้า เอ้าไอ้เหี้ยพอหัวเราะมึงก็ว่ากูมาชดอีกก็กูเล่นไม่เป็นกูไม่เคยเล่น
ก็คือต้องโดนตบ
คือมันเล่นยังไงอะมึงก็บอกกูดิ
หัวเราะไงเนี่ยลองไหมลองไหมเดี๋ยวสอน
อ่า อ่า
อ่ะพร้อม
พร้อม
ตบไปแล้ว
อ่าตบไปแล้ว
หนู หนูเป็นครูครูเป็นหนู
อ่า อ๋อกูก็หัวเราะอ๋อ
หัวเราะแล้วก็ตบ
ตบยังไงอ๋อกูต้องตั้งท่าไงแล้วตบเลย
เออ
เข้าไปตบ
เข้ามาตบ
เอาหัวเราะดิ
โอ๊ย
อย่างนี้ใช่ปะเอ้ยไม่ตัดข้างนี้ไม่ตัดเดี๋ยวแป๊กเอาใหม่ลบเอาฝั่งนี้
เออ
อ่า โอเคยังได้ยัง เอ้า ไม่หัวเราะ ฮะ มึงจะโดนแค่นี้แต่มึงเสียใจอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยตาคอ
อ๋อ
หาย
อย่างเงี้ย
เออได้ไหม
เออก็มันก็หัวเราะได้ให้กูหัวเราะทำเหี้ยเลย
เออ ก็ครูก็มาเนี่ยก็สอนให้แล้วไงแล้วเดี๋ยวครูหัวเราะหนูตบมาเล่นได้
ให้
จะได้เข้า
ตอน ตอนนี้ทำอะไร
ก็เดี๋ยวนะหัวเราะเดี๋ยวหนูตบ
เอาเหี้ยมีงานเช้าเนี่ยเลิก
อ้าว แหมไอ้เหี้ยหลุย